สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Morning Share ครับ วันนี้ก็จะมาแชร์เรื่องราวนะครับ น่าจะสั้นๆนะเกี่ยวกับประสบการณ์ของหนุ่ยในการเป็น reviewer ครับ ซึ่งน่าจะเป็นประสบการณ์ที่หาได้ยากอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับคนที่จะได้รับคัดเลือกมาเป็น reviewer ก็ต้องขึ้นอยู่กับ editor ด้วยที่เขาจะเลือกใครเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งก็หนุ่ยก็เป็นคนโชคดีคนหนึ่ง ที่ได้รับโอกาสในตอนนั้นนะครับ เพราะว่าเราก็ยังไม่ได้มีวุฒิปริญญาโทด้วยซ้ำนะครับ ตอนนั้นหนุ่ยกำลังเรียนอยู่ปริญญาโทในปี 2020 ครับก็แสดงว่าหนุ่ยก็จะเป็นคน reviewer ที่มีวุฒิแค่ปริญญาเอกปริญญาตรีไม่ใช่ปริญญาเอกสิปริญญาตรีเท่านั้นนะครับ แล้วก็เข้าไปรีวิวนะครับ ตอนนั้นเนี่ยความเชื่อมโยงมันอาจจะเกิดจากเรื่องของการที่หนุ่ยได้ไปมีโอกาสไป present ใน International Conference แล้วก็ตัว conference นั้นมีความเชื่อมโยงกับตัววารสารวิชาการระดับนานาชาติอันนี้นะครับ ซึ่งอยู่ในระดับ Q1 ด้วยนะ แล้วก็เป็นวารสารที่มี Impact Factor ดีอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ก็ประเด็นในเรื่องของการ reviewer เนี่ยก็เกิดขึ้นได้อย่างไร หนุ่ยก็ไม่ทราบ <laughs> นะครับ เพราะว่าตอนนั้นก็คือ editor เลือกมา แล้วก็เรียนเชิญให้หนุ่ยกลายเป็นคนที่เป็นกรรมการในการรีวิวใน paper ตัวนั้น เขาก็จะบอกชื่อมาว่า รีวิว paper ชื่อนี้ชื่อนี้เขียนโดยใครจากมหาวิทยาลัยหรือว่าองค์กรไหน แล้วเราก็ต้องตัดสินใจก่อนในเบื้องต้นนะครับว่าเราจะรับหรือไม่รับรีวิว ตอนนั้นก็คิดหนักอยู่พอสมควร เพราะว่าเราก็ยังไม่มีประสบการณ์รีวิวอะแน่นอนว่าอันนี้จะเป็นประสบการณ์อันแรกแน่นอนนะครับ แล้วก็เรื่องที่เขาให้รีวิวเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ตรงกับสิ่งที่เราเคยทำมาเมื่อก่อน แต่ว่าก็ในฐานะความเป็นวิศวกรเคมี มันก็อาจจะพอได้นะครับ แล้วก็เรื่องของเครื่องกลเรื่องของอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เลยทำการปรึกษาอาจารย์ที่ปรึกษาที่ไทยเหมือนกันนะครับว่าหนุ่ยควรทำยังไงดีนะหรือว่าควรที่จะรับหรือไม่รับดี ซึ่งอาจารย์ก็บอกว่าก็ได้ทั้งรับทั้งไม่รับนะครับ ถ้าจะรับเนี่ยก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงในการที่จะรีวิวนะครับ ก็อาจจะต้องไป take class เขาเรียกว่าเป็นคอร์สที่เรียนเกี่ยวกับเรื่องของการเป็น reviewer เลยอะไรเงี้ยว่าเราควรที่จะพิจารณาตรงไหน เราควรที่จะไม่มี bias ตรงไหนบ้างเป็นต้นนะครับ แล้วก็ถ้าจะไม่รับนะครับก็ได้ก็ไม่ได้มีปัญหาเหมือนกันถ้าหากว่าเราเวลาไม่เพียงพอ เพราะว่านี่ต้องใช้เวลานะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยหนุ่ยก็ตัดสินใจที่จะรับในการรีวิว แล้วก็หนุ่ยก็ได้ไป take class ในการเรียนเพื่อที่จะ complete ในส่วนของหลักสูตรตรงนั้น แล้วก็เข้าใจมากยิ่งขึ้นว่าการเป็นนัก reviewer ต้องพิจารณาตรงไหนบ้าง คือมันไม่ได้มีการพิจารณาแค่ว่าทฤษฎีอย่างเดียว แต่มันก็พิจารณาถึงเรื่องของการเขียนลักษณะการเขียนอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะต้องมีเรื่องของ storytelling มันจะต้องมีเรื่องของทฤษฎีที่จำเป็นนะครับ ที่จะต้องเอามาเทียบเคียง หรือว่างานนั้นควรที่จะเป็นลักษณะแบบไหนอย่างไรนะครับ ความสอดคล้องกับ journal ความสอดคล้องกับวารสารวิชาการก็มีความสำคัญอยู่เช่นเดียวกันนะครับ หนุ่ยก็ ตัดสินใจนะครับในการเรียนแล้วก็ได้ใบประกาศมาใบหนึ่งแล้วก็โอเคเอาไปใช้ในการรีวิวใช้ความรู้ทั้งหมดตรงนั้นเอาไปในการรีวิวนะครับ ซึ่ง เบื้องต้นเนี่ยก็คือเข้าไปในการรีวิวแล้วเนี่ยเราจะมีเวลาน่าจะประมาณ 1 เดือนนะครับดังนั้นถ้าหากว่าใครส่ง paper เข้ามาแล้วแล้วรู้สึกว่าทำไม reviewer รีวิวช้าจังทำไม editor ยังไม่ส่งข้อมูลมาสักทีนี่แหละครับอันนี้ก็อาจจะต้องรอนิดนึงเพราะว่า reviewer ก็อาจจะมีงานของตัวเองอยู่พอสมควรแล้วก็จะต้องใช้เวลาในการที่จะตัดสินใจอยู่พอสมควรหนุ่ยจำได้ว่าหนุ่ยส่งงานแรกของตัวเองเนี่ยต้องรอแบบ น่าจะ 2 เดือน 3 เดือนได้เลยนะกว่าที่จะสุดท้ายแล้วเราได้ผลออกมาซึ่ง นั่นแหละมันก็ต้องรอซึ่งไม่ใช่ reviewer แค่คนเดียวด้วยนะครับบางงานอาจจะบางวารสารอาจจะ2คนบางวารสารอาจจะ3คนของหนุ่ยเนี่ยที่เป็น reviewer ตอนนั้นเนี่ยก็จะมี3คนนะครับอันแรกเลยเปิดมาเราต้องอ่านงานวิจัยโดยแบบการ skim คร่าวๆก่อนนะครับคร่าวๆปุ๊บแล้วเราน่าจะพอรู้ว่า scope ของงานนั้นเป็นลักษณะประมาณไหน scope ของงานนั้นตรงกับวารสารวิชาการที่เขาส่งเข้ามาตีพิมพ์หรือไม่ ครับพอเราพิจารณา2ตัวนี้ปุ๊บ แล้วเราก็จะรู้ทันทีว่าเบื้องต้นนะครับรู้ในเบื้องต้นเลยว่า reject หรือไม่ reject อันนี้คืออันแรกก่อนนะครับสมมุติว่าถ้า skim มาปุ๊บ scope ไม่ได้เลย reject ชัวร์นะครับ reject ชัวร์แน่นอนนะครับต่อมาถ้าหากว่าไม่ reject แสดงว่าอันงานนั้นก็ยังพอที่จะเข้า scope ได้อยู่ ก็จะมีอยู่2เรื่องนะครับก็คือเรื่องของ major revision หรือว่า minor revision ก็คือการแก้อย่างหนักหน่วง <laughs> ถ้าแปลเป็นไทยไม่รู้แปลถูกหรือเปล่าแก้อย่างหนักหน่วงหรือว่าแก้อย่างน้อยนิด มี2ตัวนะครับดังนั้น อันเนี้ยไอ้ที่แก้อย่างหนักหน่วงหรือแก้อย่างน้อยนิดเนี่ยอาจจะต้องมาดูแหละว่า เขาเขียนมาเป็นยังไงบ้างก็ต้องไล่เลยตั้งแต่นั่นแหละตั้งแต่ abstract นะครับตั้งแต่ abstract ว่าเขาจะสื่อภาพรวมยังไง พอไล่มา introduction เขามี background ที่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับงานนะครับที่เชื่อมโยงกับเขาอย่างไงรู้งานอื่นไหมสมมุติว่างานตัวเองเป็นอย่างเงี้ยงานคนอื่นเขาทำเป็นยังไงบ้างเนี่ยเขารู้หรือเปล่าหรือว่าเขารู้จุดดีจุดด้อยของงานอื่นๆหรือว่าจุดที่ต้องพิจารณาของงานอื่นๆมากน้อยแค่ไหนที่จะมาเขียนงานของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องแบบไล่เรียงแล้วก็พยายามที่จะ คอมเมนต์ให้เขาได้ว่าการเขียนของเขาเป็นยังไงการเขียนที่ดีเราก็ต้องคอมเมนต์ว่า you เขียนมาได้ดีแล้วหรือว่าการเขียนที่ยังจะต้องเพิ่มเติมอะไรเราก็ต้องคอมเมนต์ไปว่างานเขียนของคุณยังต้องเพิ่มเติมในส่วนของตรงนี้ตัวอย่างเช่นอะไรอย่างไรคือเราจะต้องให้รายละเอียดในทุกประเด็นที่เป็นการเป็น reviewer ที่ดีอะนะหนุ่ยคิดว่าการเป็น reviewer ที่ดีต้องเป็นอย่างนี้ซึ่งคนที่เขามาอ่านเนี่ยเขาจะได้เข้าใจประเด็นคือเข้าใจ point ว่า เราที่เป็นคนรีวิวออกไปเนี่ยเขาต้องการอะไรบ้างอะไรเงี้ยแบบว่าเหมือน เหมือนเขาต้องการให้เราแก้อะไร หรือว่าต้องการให้เพิ่มตัวอย่างเช่นยังไง เราจะได้แก้ให้ถูกตามที่เขาเสนอมาอะไรประมาณนั้นนะครับ หรือว่า ถ้าหากว่า คือเพราะว่าด้วยความที่ว่าการเป็น reviewer เนี่ยเราไม่สามารถที่จะติดต่อได้กับคนที่เป็นคนเขียนนะครับ มันเป็นความลับ ดังนั้นแล้วเนี่ย คนที่เขาอ่านอะคนที่เขาเป็นคนเขียนแล้วเขาอ่าน คำถามหรือว่า comment ของเราอะ เขาไม่สามารถที่จะกลับมาติดต่อกับเราอีกได้ว่าแบบ เราหมายความว่าอะไรอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องตอบคำถามไปตามที่เขาเข้าใจอะไรเงี้ยนะครับดังนั้นเราก็ต้องเขียนทุกประเด็นให้เคลียร์ที่สุด แล้วก็หนุ่ยก็เคยไปอ่านมานะครับงานที่เขาบอกว่าการจะเป็น reviewer ที่ดีจะต้องมีลักษณะประมาณไหนนะครับซึ่งเขาก็แบ่งออกเป็น2แบบหลักๆนะครับแบบแรกเนี่ยก็คือคนที่ตรวจในเรื่องของเขาเรียกว่าเรื่องของโครงสร้างเรื่องของ อะไรอะ การเป็นโคชนะครับว่าในการเขียนเนี้ยจะมีข้อแนะนำสิ่งที่ขาดหายไปหรือควรเพิ่มเติมอะไรหรือว่าควรที่จะมีในส่วนของ literature เกี่ยวกับอะไรเพิ่มเติมเข้ามาในงานของเราบ้าง1นะครับอันนี้ก็เป็น reviewer ที่ดีอย่างหนึ่ง2เนี่ยก็คือเป็นคนที่จะเป็นลักษณะ critic นะครับก็คือคอมเมนต์ในส่วนของเรื่องของ logic หรือว่า theory ที่อาจจะมีความขัดแย้งกับบางส่วนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่ง อันนี้เนี่ยก็ถือว่ามันก็ได้เห็นถึงกระบวนการวิจัยประมาณหนึ่งอะเนาะ แล้วคราวนี้ก็ หลังจากที่เราคอมเมนต์อะไรไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่เราดูเนี่ยมันก็ประเด็นหลักๆก็คือความใจความสำคัญ หรือว่าลักษณะการ proof การพิสูจน์ methodology รวมไปถึง results and discussion อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็คือ เราจะต้องมองในมุมของคนที่เขียนด้วยว่าเขาต้องการจะสื่ออะไรแล้วเขาสื่อไปแล้วเนี่ยคนที่มาอ่านจะมีความเข้าใจผิดในประเด็นไหนหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราจะต้องคอยแนะนำของเขาแนะนำให้เขาฟังในส่วนตรงนั้นนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับการที่เป็น reviewer นะครับซึ่ง การเป็น reviewer ถามว่าได้เงินไหมไม่ได้เงินนะครับอันนี้เราทำด้วยแบบฟรีแล้วก็ มันก็เลยทำให้คนที่เป็น reviewer บางคนก็อาจจะไม่ได้ใส่ใจในส่วนตรงนี้ แต่อันที่จริงแล้วเนี่ยมันก็มีความสำคัญสำหรับคนที่จะอยู่ในวงการวิชาการไปอีกยาวนานอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าการเป็น reviewer ที่ดี editor เขาเห็นนะครับว่าเรารีวิวแบบไหนแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อตัวเราในการที่จะขึ้นตำแหน่งในการเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นบรรณาธิการเป็น editor ของวารสารนั้นๆคือมันก็จะเป็นในเรื่องของพวกเนี้ยซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นเหมือนผลงานทางวิชาการแบบหนึ่งที่เราจะได้เอาไปใช้ในการเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นโปรไฟล์ของเราอะในวงการนี้นะครับแล้วความน่าเชื่อถืออะไรต่างๆของเรามันก็จะมากขึ้นตามอะไรประมาณนั้นครับ ก็ถ้าหากว่าใครได้มีโอกาสเป็น reviewer ก็อยากให้ความสำคัญในส่วนตรงนี้อยู่พอสมควรนะครับ คิดว่าก็ น่าจะเป็นประมาณนี้ครับ น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนที่กำลังจะเป็น reviewer หรือว่ากำลังจะเป็นนักเขียนนะครับก็น่าจะได้ฟังว่าเรามีแนวคิดหรือว่าวิธีการทำอย่างไรก่อนที่จะ submit ไป major revision minor revision major revision ก็คงจะเป็นลักษณะของงานที่ต้องแก้เยอะมากจริงๆ แบบว่า แทบจะทั้งงานเลยอะไรเงี้ยแบบว่ามันมีอาจจะเป็นเรื่องภาษาอังกฤษก็มีส่วนเหมือนกันนะครับ แล้วก็ในเรื่องของบางอย่างที่เขาอาจจะต้องไปทำงานเพิ่ม อย่างเช่นไปหาข้อมูลมาเพิ่มอะไรประมาณนั้น หรือว่าบางคนก็อาจจะได้แค่ minor revision นะครับ minor revision ก็คือแบบว่า add ข้อมูลในส่วนตรงนี้อาจจะ add คำข้อความ literature เล็กๆน้อยๆ เปลี่ยนหน่วยอะไรประมาณนั้นนะ อันนี้เป็น minor revision แต่ major revision ก็คือแบบโอ้โฮแก้เยอะมากทั้งงานเลย แก้แบบว่าการใช้ภาษาอังกฤษทั้งงานเลย หรือว่าการแก้ในส่วนของ ผลการทดลองของคุณเนี่ยต้องแก้หรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยอันเนี้ยมันก็มีประมาณนั้นนะครับ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับถ้าหากว่าใครมีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะมีข้อมูลอะไรแลกเปลี่ยนก็สามารถมาบอกกันได้นะมาพูดคุยกันหนุ่ยกันได้เพราะว่าหนุ่ยก็เป็นคนที่ใหม่เหมือนกันในวงการวิชาการนะครับแล้วก็ถ้าหากว่า ในอนาคตอยากให้หนุ่ยพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรเพิ่มเติมก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับแล้วเจอกันใหม่ใน episode หน้าครับสวัสดีครับ